สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
ตอกนะครับสวัสดีครับ
อ่าใช่ครับ
เรื่องความจริงของบ้านหลังนี้เนอะ
ใช่ครับ
จะไม่ค่อยได้พูดมากเท่าไหร่นะครับ
เออครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องที่
ไปแนวฟัง TikTok ดีกว่า
รุ่นพี่คนนี้
เอ้ย ไม่ใช่
เขาไปเจอไปเจอมา
ไปแนวฟัง The Ghost กันนะครับทุกท่าน
ครับ
เมื่อสิบหกปีที่แล้วแน่นอนว่ามันเกิดที่วัดแห่งหนึ่ง
ใครอยากฟังก็ฟังใครอยากเล่นก็เล่นนะฮะ ใครไม่อยากเล่นก็เรื่องของพวกมึงนะครับ
ซึ่งเราจะไม่ระบุถึงชื่อวัดสถานที่ตั้งอะไรพวกนี้เนาะ เออ
ครับผม
อยากฟังเรื่องนี้ครับมหิธิกา
แต่ไอเบสฮาร์ปี้ไหม
มหิธิกาเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็น
เออไอ้นั่นปัญหาไปไหนวะไอ้ไอ้อะไรนะเบสฮาร์บี้อะไรอะใช่ไหม
เป็นเป็นเปรตชนิดหนึ่ง ถูกไหม
ใช่ครับผม
เอ อนะต้องมาฟังเรื่องนี้ครับเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้คุณยาว
ทำงาน
ก็
มาแล้วมาไลฟ์สดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตอ่าเริ่มเลยแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วเสร็จแล้ว
ได้เลยครับ
ไลฟ์สดเกมรถ
ก็เรื่องนี้ครับผมรับฟังครั้งแรก
เล่นเซิร์ฟอะไรอัลฟา
อืม
ครับเมื่อประมาณ
เซิร์ฟหลักอยู่แล้ว
อ่าเดือนที่แล้วครับ
ครับ
ที่เริ่มฟังแรกก็คืออ่ารุ่นพี่คนนี้เป็นพี่ของเพื่อนสนิทผม
ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอกันแล้วเขาก็ทราบว่าผมเคยไปเล่าเรื่องใน The Ghost อย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาก็เลยเสนอเรื่องนี้มา เพราะเขาบอกว่ามันประสบการณ์ที่เขาเนี่ยได้มาเจอกับตัวเองก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ได้ฟังถึงข้อดีข้อเสียของการทำเรื่องราวต่างๆในคาบผ้าเหลือง
ครับ
ครับก็เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อประมาณสิบหกปีที่แล้วครับก็คือรุ่นพี่คนนี้ จะเป็นช่วงที่เขาเพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆครับ
อืม
ก็ช่วงประมาณยี่สิบกลางๆก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับไฟกำลังแรง
ครับ
อยากจะทำงานอยากจะหางานดีๆเพื่อจะเก็บเงินสร้างรากฐานให้ตัวเอง
สวัสดีจ้านิวเอ็กโค
อืม
อยากจะมีบ้านมีรถเหมือนคนอื่นๆเขาก็
ครับ
อืม
ตั้งใจทำงานเหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถครับ
อืม
อืม
แต่ด้วยการที่ทางคุณพ่อคุณแม่ของเขาอะครับค่อนข้างที่จะ เป็นคนค่อนข้างหัวโบราณนิดนึง
นิวสายหลุด
ครับ
พอลูกตัวเองเรียนเอ่อเรียนจบเนี่ย
ใช่ปะ ไม่ใช่นิวเอ็กโคใช่ไหมนิวสายหลุดใช่ไหม
ก็อยากจะให้ ลูกชายคนเดียวของบ้านนะครับ ได้บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่
ครับ
ก็คือเหมือนกับให้พ่อได้ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ได้เห็น
นิวเอ๋อ
ผ้าเหลืองของลูกได้เห็นลูกใส่ผ้าเหลืองสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแทนชื่อของรุ่นพี่คนนี้ว่าพี่เวแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
โอเค อ่าด้วยการที่ทางคุณพ่อคุณแม่ครับ รบเร้าเรื่องการบวชครับแต่ด้วยทางอ่าคุณเวเนี่ยเขา ยังไม่อยากบวชตอนนี้
อืม
ก็คือด้วยภาระของการทำงานซึ่งหน้าที่การงานตอนนี้กำลังดี
อืม
แล้วก็อาจจะมีภาระเรื่องบ้านเรื่องรถด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แกก็เลยยังไม่อยากบวชแกก็ทำวิธีเอ่อใช้วิธีการผัด
พักก่อนช่วงนี้เครียด เครียดอะไร
ครอบครัวมาเรื่อยๆครับ
ก็บอกรอ
อืม
จนมาช่วงปีหนึ่งครับ
เน็ตมา ใจเย็นๆเครียดอะไร
เขาก็เริ่มมีการคบหาดูใจกับ อ่าแฟนสาวคนหนึ่ง
อืม
ด้วยการที่ทางคุณพ่อคุณแม่ครับพอทราบว่าลูกชายเรามีการคบหาดูใจกับคนอื่นก็เกิดความกลัวครับ
ใจเย็นๆ
กลัวว่าถ้าเกิด ลูกชายเกิดมีลูกขึ้นมาหรือมีหลานนะครับ กลัวจะทำให้ลูกชายเนี่ยมีพันธะเพิ่มมากขึ้นแล้ว
มาทงมาท้ออะไรเลอะเทอะ
อืม
ก็ไม่อยากจะบวชให้
ระดับเสี่ยนิวเอ็กโค
ก็เลยพยายามลบเล้าลูกต่างๆนานาจนกระทั่งทางคุณเวเนี่ย
วัยรุ่นกินน้ำท่อมวันละสิบขวดไปเถอะมาท้อมาแท้อะไร
เหมือนกับตอบปัดๆนะครับว่าเออจะบวชก็บวชเดี๋ยวบวชให้
ขนาดเมียมีผัวสองคนยังไม่ท้อเลย
ทางคุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจครับก็ไปนั่งคุยสัพเพเหระกัน แต่ด้วยการที่คุณเวครับไม่ได้อยากจะ
ใช่ไหมบัง
ใช่ใช่ใช่
บวชตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
อ่า
ตอบด้วยความแบบปัดปัดไปให้มันจบเพื่อตัดความรำคาญฮะ
ชอบแซนด์วิชเหรอใช่ปะ
อา
แกก็อาจคิดอุตริแปลกๆก็
นิว
โอ้โห
คือไหนๆก็จะบวชแล้ว
แซนด์วิชเนี่ย
ขอบวชให้มันไกลๆบ้านเลยละกัน
แซนด์วิช
ครับ
จะได้ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยครับ
นิวชอบ
อืม
ใช่ไหมพี่นิว
คือเหมือนกับจะจะแกล้งทางคุณพ่อคุณแม่ตัวเองครับให้ไปหาตัวเองลำบากเดินทางไปลำบากอย่างเงี้ยครับ แกก็เลยไปเลือกเอ่อบวชในวัดป่าแห่งหนึ่ง
ครับ
ในโซนภาคเหนือ ซึ่งแรกๆพอคุณพ่อคุณแม่ได้ยินเนี่ยแน่นอนครับคุณพ่อคุณแม่
เอ้าบูวิ่งไปไหนบูเนี่ยซ่า
ไม่สนับสนุนอยู่แล้ว
อืม
ด้วยหนึ่งเลยมันไกลจากตัวบ้านค่อนข้างเยอะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับเซิร์ฟโนเฟกยินดีต้อนรับพี่ทุกท่านทุกคนนะครับท่านใดที่กำลังมองหาเซิร์ฟเล่นนะครับเซิร์ฟโนเฟกยินดีต้อนรับนะจ๊ะ
สองเลยดูจาก สภาพแวดล้อมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ อยู่ในเขาอะครับในป่าในเขาการสัญจรเดินทางก็ลำบากครับ
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
ครับ
เบนโตะห้าบาท
แต่ทางคุณเวดื้อรั้นที่จะไปบวชแค่ที่วัดนี้ครับก็คือยืนกรานกับทางคุณพ่อคุณแม่เลยว่า
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลลิตร
อืม
ถ้าไม่ใช่วัดเนี้ย
ปริมาณครับกล่อง
แกก็จะไม่ไม่ยอมบวชให้
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับพี่แซดมิวเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องยอมครับ
อืม
สวัสดีพี่ทุกท่าน
ก็พอดูฤกษ์ดูอะไรเสร็จปุ๊บก็
วิ่งโคตรแรงแรงจัดตึงจัดตึงจริงครับพี่ชาย
พากันเดินทางไปที่ จังหวัดจังหวัดนี้แล้วก็ไปไปอยู่ที่วัดวัดนี้ครับ
ไม่แรงแค่รถนะคนก็แรงฮะ
อืม
ตามจารีตประเพณีครับ
ของแท้คนอะ
เขาจะเชื่อว่าพระที่กำลังจะบวชช่วงสามวันก่อนจะก่อนจะบวชเนี่ยจะเป็นช่วงที่พระเนื้อหอม
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับพี่มิว พี่มิวพี่มิวชื่อพี่อะไรวะพี่ขอบขอบคุณครับพี่พี่แซด
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็เลยให้ทางคุณเวครับไปอาศัยอยู่ในวัดเลย
แซดอะ ขอบคุณนะครับใครอยากเล่นด้วยกันนะครับสำหรับยินดีต้อนรับ
อืม
ก็คือเหมือนกับให้ไปฝึกท่องบท
นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาเซิร์ฟเล่นนะครับตอนนี้ RAYCITY เซิร์ฟโนเฟกนะครับจะมีการถ่ายเลือด
บทสวดมนต์บทอะไรต่างๆแล้วก็กิจกรรมคร่าวๆภายในวัดนะครับ
อืม
ครั้งใหม่นะครับ
ซึ่งในสามวันนี้ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแปลกใหม่เข้าไปครับ
กลุ่มผู้เล่นก็จะค่อนข้างที่จะน้อยลงไป
แต่ด้วยการที่อย่างที่บอกครับทางคุณเบเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะบวชตั้งแต่แรก
ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเคยเล่นสมัยเมื่อสิบปีที่แล้วอ๋อ
อืม
การที่จะฝึกท่องเอ่อบทสวดมนต์
สมัยนี้ก็สนุกนะพี่ ถ้าเราพูดถึงเรื่อง RAYCITY เนี่ยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับพี่ชาย
ฝึกนั่งกรรมฐานหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆแกก็ทำเพื่อให้มันจบๆไปครับทำเพื่อ
ก็คือว่า สมัยก่อนใช่ไหม
อืม
ให้มันเสร็จ
เราเป็นเด็กเราไม่มีเงินเติมเกมใช่ไหม
ไม่ได้มี เอ่อการลงลึกรายละเอียดหรือมีการใส่ใจกับสิ่งที่ตัวเองทำ
สมัยนี้แม่งเหี้ยกว่าเดิมอีกพี่ มีเงินแต่เติมเกมไม่ได้เพราะมีเมียใช่ไหม
อืม
จนกระทั่งถึงวันบวชครับ
เหมือนกันเลยพี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ใช่ปะ
ถึงวันบวชก็เกิดเหตุการณ์ที่
สวัสดีครับสวัสดีสิบแปดท่านนะครับสวัสดีครับเซิร์ฟไหนครับเซิร์ฟโนเฟคครับพี่บูมพี่บูมเซิร์ฟโนเฟคครับพี่
ไม่คาดฝันขึ้นก็คือ มีชาวบ้าน จะพาบุตรหลานในหมู่บ้านนะครับมาบวช
อืม
อีกสามคน
ตอนนี้เนี่ย เปิดมาให้บริการมากกว่าจะสองปีละ
ซึ่งมันกระทันหันมาก
จะสองปีแล้วนะครับแต่ว่า
ซึ่งถ้าเกิดอีกสามคนเนี่ยรวมคุณเวก็จะเป็นสี่คนครับแต่ตามกฎของวัดเนี่ย
เดือนนี้ก็ผู้เล่นน้อยลง นิดนึง
อืม
ก็เหมือนจะเซิร์ฟจะเงียบๆไปนิดนึงครับ
วัดบอกว่าจะให้บวชได้แค่สามคน
แต่ไม่เป็นไรฮะลุยต่อ
ตามกันหรอก
ซึ่งก็มีการ ถกเถียงกันไปต่างๆนานาครับ
ใครอยากเล่นด้วยกัน
ใส่ลงไป
จนกระทั่งทางฝั่งของชาวบ้านที่มาสามคนเนี่ยแกยอม
ก็เดือนนี้เป็นการถ่ายเลือดครั้งใหญ่นะฮะใครอยากเล่นในการเติมยินดีต้อนรับนะครับ
ถอดไปคนหนึ่งให้บวชสองคนรวมคุณเจเป็นสามคน
อืม
ไม่บิดแน่นอน
อืม
อ่ารวมคุณเวเป็นสามคน
เพราะคนที่เลิกไม่ได้เติมด้วย อีอี
ทุกคนก็ทำพิธีปลงผมตามปกติครับ
ร้านเกมปิดเยอะ
ทำการโกนผมมีการ
เราจริงๆอ่ะพี่สมัยเนี้ย
ทำพิธีสวด อะไรต่างๆนานา
พี่บูม
อืม
จนกระทั่งถึงตรงที่ต้อง
เอ้ยควยบูมเหี้ยไม่ใช่
สวดก่อนจะใส่ผ้าเหลือง
พี่เบนโตะ
ครับ
จริงๆอ่ะสมัยเนี้ยพี่มันเป็น
คุณเวท่องไม่ได้ครับ
อืม
เกมยุคสมัยเมื่อสิบปีกว่าถูกแล้วถูกไหมครับพี่
เพราะด้วยการที่แกไม่ได้ตั้งใจครับ แกไม่ได้สนใจตั้งแต่แรก
โน้ตบุ๊กอ่ะ
แกก็เลยอาศัยทำปากพึมพึมพำพำ
มือสองอ่ะพี่ สองสาม
ตาม
อืม
ใบเทาในกลุ่มมือสองอ่ะ
พระอีกสองรูปไป
อืม
แบบโน้ตบุ๊กกลางๆเลยนะพี่
จนกระทั่งเสร็จครับ
เล่น RAYCITY สบายเลยนะครับพี่เชื่อไหม
ทำโอเควิธีเอ่อทำวิธีใส่ผ้าเหลืองอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว
มาเล่น RAYCITY แบบโอ้ย easy เลยอ่ะเล่น
อืม
chill อ่ะพี่
ทางหลวงพ่อก็จะมีการแจ้งเอ่อพระที่บวชใหม่ทั้งสามองค์นะครับ
เล่นแบบสบายเลยแบบไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปอะไรเลยอ่ะ
ให้ไปอยู่กุฏิของแต่ละคนแต่
เพราะว่า
อืม
ด้วยการที่วัดมันเล็กมากครับพี่แท็ก
เราใช้อินเทอร์เน็ตมือถืออ่ะพี่เชื่อไหมว่ามันยังเล่นได้
อืม
กุฏิที่มีอยู่ณปัจจุบันณตอนเนี้ย
เลยนะ พี่ อินเทอร์เน็ตมือถือแบบ
มันไม่พอ
ครับ
สมัครเท่าไหร่อ่ะ สี่กิกหกกิกอะแค่เรามี
เจ้าอาวาสแกก็เลยพูดขึ้นมาครับว่า
อืม
มีเน็ตไว้โหลดโหลดกงโหลดเกมเราก็เล่นเกมได้สบายแล้ว
ตอนเนี้ยกุฏิมันเต็ม ต้องมีพระหนึ่งรูปที่ต้องไปนอนที่
พี่ชาย
ไม่ได้
กุฏิอีกที่หนึ่งก็
ได้
อืม
คืออยู่ฝั่งตรงข้าม
ได้การ์ดเนี่ย
กับ
สบาย
ที่เรือจัดการ
ทางกุฏิที่พระท่านอื่นนอนจะเป็นกุฏิที่อยู่กุฏิอันเดียวเลย
ชิลๆนะฮะ
ได้
ซึ่งพอพระเวได้ยินนะครับแกก็ยกมือเสนอ
เนี่ยพี่
สวัสดี
ตัวเลย
เลือกการ์ด
ครับสวัสดีพี่ทุกท่านทุกคนนะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับสวัสดีทุกคนที่ดูใน
ทางคุณเวบอกว่าตอนนั้นนะคิดแค่ว่า
TikTok และใน YouTube นะครับท่านใดที่กำลังมองหาเซิร์ฟเล่นนะครับโนเฟกยินดีต้อนรับนะครับ
อยากจะอยู่คนเดียวไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายซึ่งการได้อยู่กุฏินั้นน่ะ ก็เป็นการตอบโจทย์ที่ดีมาก
เดือนนี้ก็
ครับ
จะเงียบๆนิดนึงนะครับเซิร์ฟ
แกก็โอเคเก็บของอ่าเข้ากุฏิอะไรเรียบร้อยแล้วก็เจ้าวาดก็ให้พระรูปอื่นไปเก็บกวาดกุฏิให้เพราะกุฏิเนี้ยมันไม่ได้ใช้งานครับ
เซิร์ฟกากนะฮะช่วงนี้เซิร์ฟกาก สวัสดีครับคุณเจคอบสวัสดีครับคุณเด็กชาย
อืม
เป็นกุฏิที่สร้างไว้แล้วไม่มีคนใช้งาน
สุเทพ สวัสดีฮะสวัสดีทุกคนเลยเด้อเราก็ยินดีต้อนรับนะคะ
เก็บกวาดเสร็จปุ๊บลงมา พอมีการบวชพระใหม่เนี่ยแน่นอนครับทางเจ้าวาดเนี่ยก็ต้องมีการแต่งตั้งพระพี่เลี้ยงใช่ไหมฮะ
ถ้าโหลดมาแล้วเล่นยังไงไม่ได้เต้นเกม ถ้าโหลด จริงๆ
พี่
เพื่อจะสอนกิจวัตรประจำวันแล้วก็
พี่อ่าพี่บูม พี่บูมรู้จักไอ้นี่ไหม Discord ไหมพี่
กิจของสงฆ์ในแต่ละวันที่ต้องทำ ทางพระเวครับก็ได้เป็นหลวงพี่หนึ่งมาครับ
Discord เนี่ยมันจะเป็น feel เหมือนกับ สมัยแต่ก่อนเลยพี่ ที เอชสาม
หลวงพี่หนึ่งก็จะเป็นพระ
ที่เวลาเขาเล่นเกมกันนะเขาจะมาจอยกันนะมาพูดมาคุยกันนะเหมือนเราโทร
วัยกลางคนครับซึ่งลักษณะหลวงพี่หนึ่งจะเป็นคนที่
call กันนะประมาณนั้นแหละพี่ feel นั้นนะ
มอง จากมุมไหนก็ดูเป็นคนที่เคร่งในศาสนามากๆครับ
ใน Discord เนี่ยครับพี่ ก็คือ
อืม
ทั้งกิริยามารยาทการสำรวมทุกอย่างคือ
เวลาคนเล่นเกมเซิร์ฟนี่นะเอาเอาแค่เซิร์ฟนี้นะไม่ต้องไปเกี่ยวเซิร์ฟอื่นนะ
ตรงแบบฉบับที่พระควรจะเป็นทุกอย่างเลย
ก็คือเวลาคนที่เขาเล่นกันปุ๊บใช่ไหมพี่เขาก็จะลงดิส
เสร็จปุ๊บเนี่ยพอพระหนึ่งทราบว่าตัวเองต้องมาดูแลทางพระเวครับ
ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่า อย่างผู้เล่นใหม่มาเนี่ย
อืม
แกก็
ผู้เล่นเก่าเขาก็จะคอยดูแล
มาบอกวิธีอาพระ
take care กันพี่
ในกิจวัตรประจำวันต้องทำอะไรบ้างสอนวิธีการนั่งสมาธิสอนวิธีต่างๆนานาในในแต่ละวันนะครับ
แจกของแจกของที่เขาพอแจกได้ที่เขามีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมพี่
อืม
มันมีอยู่แล้วครับ
จนกระทั่งตกเย็นทำวัดเสร็จปุ๊บ
แล้วพอเราเราเริ่มเข้าใจโปรเจกต์ในเซิร์ฟเนี้ย
ทางพระหนึ่ง ก็เหมือนเอ่อเดินมาส่งพระเวที่กุฏิ
มันน่าเล่นไหมถ้ามันโอเค
แล้วก็
เราอยากตรงอยากเติมอยากขยับคงขยับของให้เราวิ่งง่ายขึ้นสานฝันในสมัยแต่ก่อนก็
บอกกับพระเวว่า ในฐานะที่พระเวเป็นพระใหม่ คืนนี้ก่อนนอนก็อย่าลืมสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนะ
ไม่ติด แต่เริ่มแรกอะ
อืม
เซิร์ฟนี้มีของแจกให้อยู่แล้วพี่
แล้วพูดพร้อมยิ้มยิ้มครับบอกประมาณว่า
เข้ามาลองเล่นด้วยกันได้ครับแค่ดาวน์โหลดง่ายๆ
พระใหม่อ่ะเนื้อหอม เขาจะได้ไม่มากวน
จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยลูกพี่
เหมือนพูดเหมือนจงใจแกล้งอะครับ
จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์สมัครและดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บครับ
อืม
แต่ทางพระเวอ่ะไม่ได้รู้สึกสนุกด้วยครับ
ชิล ดิคง Discord ก็อยู่ในหน้าเว็บหมดแล้ว
ก็คือเหมือนกับด้วยอารมณ์นะตอนนั้นในหลายๆอย่างแกก็เหมือนกับพยักหน้าเหมือนกับพอทราบอะครับแล้วก็เดินเดินเข้าไปที่กุฏิ
ครบจบในที่เดียวพี่ เซิร์ฟนี้
พอทำการอาบน้ำอะไรเสร็จปุ๊บขึ้นกุฏิไหนๆก็มีคนบอกแล้วก็สวดสักหน่อยละกัน
อืม
ก็ก้มก้มลงกราบปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามทีแล้วก็
สมัครใหม่เดี๋ยวนี้มีแจกอะไรบ้างครับเซิร์ฟนี้มีแจกเยอะพี่เซิร์ฟนี้แจกเยอะครับ
สวดแผ่เมตตา
ครับ
ฉบับพระเวครับก็คือสวดแบบ
แจกคือแบบเล่นได้อะ เล่นได้สบายเลยพี่
เร็วๆเลยครับแบบปึ๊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 บแล้วก็ก้มกราบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เข้ามาเซิร์ฟเนี้ยมันจะเป็น feel แบบว่าเหมือนฝึกฝึกสอนอะ
เสร็จ แล้วแกก็ล้มตัวลงนอนครับ
พี่
อืม
เหมือนฝึกสอนนะครับเหมือนเกมในมือถือเลยพี่เราไปเล่นเกมใดเกมนึงเนี่ย
คืนแรกผ่านไปทุกอย่างปกติทุกอย่างครับจนกระทั่งได้ยินเสียงพระหนึ่งมาเคาะประตู
มันจะมี quest เริ่มต้นให้เราพอเราทำ quest เริ่มต้นเสร็จอะเราก็ไปไล่เก็บอะไรอะเก็บบงเก็บบอสอันนี้ก็เหมือนกันพี่ไล่เก็บคงเก็บของหาคงหาของ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็เปิดประตูไป พระหนึ่งก็แจ้งเวลาการทำกิจกรรมทุกอย่างของสงฆ์อะไรเงี้ยครับ
เซิร์ฟนี้จะเป็นแนวทางแบบนั้นครับ
อืม
ก่อนจะบิณฑบาต
แนวเริ่มต้นมาปุ๊บจะเป็นพวกแนวภารกิจให้เราทำให้เราวิ่งให้เราแบบ
ก็ไปบิณฑบาตกลับมาจนผ่านไป ในหนึ่งวันนะครับ
ครับ
เคาะสนิมอะ feel นั้นเลยพี่
ถึงตอนเย็นปุ๊บเหมือน
ของแจกมีเล่นสบาย
พระหนึ่งแกสังเกตเห็นนะครับว่าพระเวเนี่ยมีอาการเหมือนกับ
เข้ามาเล่นสายฟรีอยู่ได้สบายครับ
ไม่ค่อยสนใจงานไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยเอ้ยรถดี
อืม
วันนี้แกก็เลยบอกว่าให้พระเวครับอยู่ร่วมกับพระอีกสองรูปแล้วก็ฝึกท่องบทสวดมนต์อีกอีกหนึ่งบทก่อนที่จะขึ้นจำวัดนะครับ
เหรียญจ๋าช่วยพ่อด้วย
ทำไมรถเลี้ยว
พระเวก็ทำ
ใช่
อืมสี่ทุ่ม
ปฏิกิริยาไม่พอใจครับแบบชัดเจนเลยทำกระทืบเท้าตุ้มต่ำ
อืม
น่าจะแตกกว่ากู
ตุ้มต่ำแล้วก็เดินไป
อืม
นั่งสวด แล้วสวดก็เหมือนเดิมครับสวดไม่ได้
อืม
อาศัยทำปากพะงึมพะงำตามพระใหม่อีกสองรูป
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่ดูใน TikTok สวัสดีทุกคนที่ดูใน YouTube นะครับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาเซิร์ฟเล่นนะครับเซิร์ฟโนเฟกยินดีต้อนรับนะครับ
พอสวดเจ็บปุ๊บ แกก็หันหลังฟุบแล้วก็เดินขึ้นกุฏิเลย ทางพระหนึ่งก็เดินมาหน้ากุฏิแล้วก็บอกเหมือนเดิมครับอย่าลืมแผ่เมตตาสวด แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะ
เล่นด้วยกันได้นะพี่บูม
ครับ
พี่บูมมี TikTok ไหม
และแกก็เดินกลับกุฏิไป
TikTok ก็เฮียไม่ใช่ Discord พี่บูมรู้จักไหม
ในจังหวะนั้นที่ได้ยินนะครับพระเวก็พูดเหมือนตบทในใจครับจะยุ่งอะไรเรื่องของกูนักหนานู่นนี่นั่นทำไมต้องมานั่งโฟกัสเจาะจงแต่กูอะไรเงี้ยก็คือสบถ
น่าจะรู้จักอยู่แล้วมั้งพี่
อืม
ในใจครับแต่ไม่ได้พูดออกมา แกก็ทำทุกอย่างปกติครับแล้วก็เตรียมตัวจะเข้านอน ทางพระเวแจ้งครับว่าตอนที่เขากำลังเหมือนเคลิ้มๆจะหลับครับ
ยังไม่มีคอมเลย
เขารู้สึกเหมือนมันมีคนนะครับ
มีโน้ตบุ๊กไหม
อืม
เดินอยู่ตรงข้างๆกุฏิซึ่งกุฏิเขาจะเป็นกุฏิยกสูงนะครับห่างจากพื้น แล้วก็ด้วยการที่เป็นวัดป่าเนี่ยมันจะมีใบไม้กิ่งไม้รอบๆกุฏิเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนมีเท้าครับเหยียบอยู่บนกิ่งไม้กับใบไม้
สมัยนี้ผมจะบอกว่า คอมพิวเตอร์
ครับ
หรือว่าโน้ตบุ๊ก
ดังสวบ
เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีแบบแรงๆเล่นได้แบบ
แล้วก็สวบ สวบ ตอนฟังครั้งแรกเขาไม่ได้คิดอะไรครับ
โอ้โหกระโชกโฮกฮากไม่ใช่พี่ เราจะเล่นพวก RAYCITY พีบีเอสเอฟ
แต่พอฟังไปสักพัก เหมือนเหมือนมันฟังด้วยความที่มันเหมือนมันสงสัยครับฟังไปรู้สึกว่าเสียงเนี้ยมันแปลก
FIFA เกมยุคเก่าอะทั้ง
อืม
มันแปลกตรงที่ว่า
หลายเลย
คนปกติเวลาก้าวเนี่ยครับ
โน้ตบุ๊กสามสี่ห้าเคเนี่ย
กว่าจะก้าวแต่ละก้าวได้เนี่ย
โอ้ยชิลเลยพี่แม่งเล่นได้ทุกเกมเลยตอนเนี้ย
มันก็จะเป็นก้าวที่อยู่ในระยะของของช่วงขาคนถูกไหมฮะ
ถ้าไหนเป็นถ้านับแค่เกมยุคเก่านะ
อืม
ซึ่งก่อนที่เสียงมันจะไปไกลเนี่ยมันก็ต้องมีสักสักสามสี่ซวบแหละก่อนเสียงมันจะไปไกลจนมันพ้นระยะหูเราครับ
ยุคเก่านี่หมายถึงพวกแบบเกมพวกปังย่า อะไรเงี้ย วอนี่หาได้จากไหนวอหาได้จากกาชาครับแคปซูล
ครับ
แต่เสียงเนี้ยมันแปลกตรงที่ว่า
กาชาครับ จบพี่
มันซวบซวบหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างๆกุฏิ
แต่มันมีวอแจกอยู่แล้วสำหรับ
อืม
อีกซวบหนึ่งเนี่ย
คนที่เข้ามาใหม่มันมีวอแจกแต่ไม่ใช่วอ
เหมือนคนจำข้ามไปครับเสียง
ยูเอสเอวอยูเอสเอ
อืม
มันอยู่ไกลพอสมควร
มันจะอยู่ในกาชาแคปซูลครับ
พอซวบที่สามปุ๊บรู้สึกมันไกลมากซวบที่สี่นี่คือหายไปแล้วครับไม่ได้ยินแล้ว
ครับ ครับ
เขารู้สึกแปลกใจครับ ก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมาแล้วก็แง้มประตูไปดู พอแง้มประตูเนี่ยภาพที่ทางพระเวจะเห็นนะครับก็คือมองตรงไปเนี่ย
งงว่ะเหี้ยทำไมในต็อกต็อกมันแปะทุ่งลุงกูไม่ได้วะ
ถัดจากบันไดก็จะเป็นทางเดินนะครับซึ่งทางเดินถ้าเดินตรงไปเลยเนี่ย
อืม
แปะปุ๊บแม่งขึ้นแจ้งเตือนเลยเหี้ย
มันก็จะเป็นกุฏิของพระรูปอื่นๆที่อยู่ตรงข้าม ระหว่างทางจะมีต้นไม้ต้นเล็กๆต้นหนึ่งที่เอาไว้ห้อยไฟไฟ
อ๋ออันอันนี้แปะแปะ ความแปะแปะอยู่เลยลูกพี่ดูว่า
ทุ่งลุงแปะไม่
ทางครับเพื่อส่อง
อืม
ได้พี่เมื่อคืนลองแปะละ
ให้เห็น ถัดจากต้นไม้ต้นนี้ครับถัดไปสักประมาณ
ไม่ใช่เมื่อคืนหรอกเมื่อกลางวันอะ
ร้อยสองร้อยเมตรนะครับจะเป็นเมนครับ
ลองลองขึ้นไลฟ์อีกช่องไม่ใช่ช่องนี้ช่องอันนั้น
ก็คืออยู่ด้านขวามือ และหลังเมนจะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลยครับอยู่หลังเมนเลย
ช่องเด็ก เหี้ย
อืม
แปะไว้แม่งขึ้นว่าเราไปแอบอ้างชื่อคุยอะไร
พระเวบอกว่า จังหวะที่มองตามเสียงไปครับ เขาเห็นเงาครับของคนคนหนึ่ง
อืม
อยู่ตรงหน้าทางขึ้นเมนครับ
ครับ
ร่างร่างนั้นอยู่ในลักษณะที่เหมือนเอามือ
เอ้า
ดันกับทางบันไดเมนไว้
อา
ไลฟ์บิน
แล้วก็มีแสงวาบขึ้นมาที่หน้า
อืม
พระเวก็เลยพยายามเพ่งมองดูครับจนเห็นลักษณะร่างกาย
อะไรวะเนี่ย
เห็นแล้วว่าเห็นใส่จีวรเหมือนพระ
บินได้ไงครับ
อืม
แล้วก็ลักษณะเหมือนแสงวาบๆเนี่ยเหมือนคนกำลังสูบบุหรี่
ฟอส อะไรวะเนี่ย
ครับ
พระเวก็เลยตะโกนเหมือนกับพูดแบบพูดตะโกนถามไปครับท่านเอ่อท่านมาทำอะไรแถวนี้คนเดียวดึกๆดื่นๆ
เฮ้ย
ตอนนี้มันห้าทุ่มอ่าสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้ว
ไลฟ์บินได้ไงอ่ะ
อา
แล้วมันมันแจ้งเตือนเป็นภาษางี้วะเนี่ย
เหมือนลากลาดนะครับ เขาก็เหมือนได้ยินเสียงพระเวครับเขาก็เลยก้มลงมาเพราะว่าด้วยที่พระเวอยู่สูงใช่ไหมฮะ
หนักละหนักละ
อืม
เขาก็เลยต้องก้มเพื่อมองลาดเอ่อลอดใต้ต้นไม้ที่อยู่ตรงทางเดินครับเพื่อจะได้เห็นพระเว
เอ้ยมันบิน บินบ่อยของปอ
ครับ
ฉ้อโกงหลอ
บินลูก
พอพูดพอพูดจบที่พระเวพูด
กลวง
พระรูปนั้นค่อยๆก้าวออกมาข้างหน้าประมาณสองก้าวครับ
เอ๊ะ
อืม
แล้วก็มีแสงไฟวาบขึ้นมาที่หน้าพร้อมกับชูบุหรี่ขึ้นไป
ทำไมโดนฉ้อโกงหลอกลวงวะเราพูดอะไรวะ
อืม
แล้วก็บอกว่ามาสูบบุหรี่ พูดห้วนๆครับ
อืม
พระเวก็เลยพยายามเพ่งครับแล้วก็เห็นว่าอ๋อนี่คือหลวงพี่หนึ่ง ซึ่ง
ไม่ได้หลอกลวงเลยไม่มีคำว่าหลอกอะไรไม่มี
พระเวแปลกใจตรงที่ว่าอยู่กับหลวงพี่หนึ่งเนี่ยมาสองวันแล้ว
อืม
ที่มันแหลมๆเลยอ่ะ
ไม่เคยเห็นหลวงพี่หนึ่งสูบบุหรี่เลย
เนาะไม่มีคำไหนที่เราพูดแหลมๆ
อืม
ก็เลยแปลกใจก็เลยถามด้วยความสงสัยครับว่า
เลยวะ
หลวงพี่หนึ่งท่านสูบบุหรี่ด้วยเหรอ
คำเตือนการแบนบัญชี
ครับ
หลวงพี่หนึ่งแกก็ยิ้มมุมปากครับพร้อมกับชูซองบุหรี่ขึ้นและพร้อมแล้วก็พูดกับพระเวครับว่าท่านจะสูบไหมล่ะ
อืม
พระเวแกบอกว่าส่วนตัวแกไม่สูบบุหรี่อยู่แล้ว
ครับ
ข่วยแล้ว
แกก็เลยพูดปฏิเสธไปครับบอกเอาเลยท่านผมไม่สูบ
เรียบร้อย คำร้องไม่ได้รับอนุมัติ
แล้วเหมือนจังหวะที่เขาตอบอะครับ
โดนถึงวันไหนวะเนี่ย
ทาง หลวงพี่หนึ่งแกก็บอกพระเวเหมือนเชิงถามอะครับว่า
วันที่เจ็ด
ท่านตั้งใจจะบวชกี่วัน ทางพระเวครับก็เลยพูดไปประมาณว่าอ่าผมจะบวชเวลาแค่เท่านี้เท่านี้แหละ
อืม
แค่ให้ทางคุณพ่อคุณแม่สบายใจเดี๋ยวผมก็สึกแล้ว
ทำไมเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะ
พอพูดจบ ทางหลวงพี่หนึ่งแกก็หัวเราะครับแล้วก็บอกว่า ไหนๆก็บวชแล้วอ่ะครั้งเดียวในชีวิตอ่ะ
นายปวดหัว
ก็ทำให้มันดีๆไปเลย
อืม
พูดอย่างเงี้ยครับพร้อมกับ สูบบุหรี่อีกปื้ดนึงแล้วก็ทำท่าเหมือนดูดบุหรี่อ่าดีดดีดก้นบุหรี่ไปด้านหลังเมนครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าผมไปละ แล้วเขาก็เดินอ้อมหน้าเมนไปทางกุฏิฝั่งตรงข้ามครับ
อืม
พอพระเวเห็นทางพระหนึ่งเดินปุ๊บแกก็ปิดประตู
ครับ
แล้วก็นอน พอตื่นเช้ามาก็ทำกิจกรรมวัดตามปกติครับเอาไปบิณฑบาตฉันเสร็จปุ๊บ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ทางพระหนึ่งเดินมาหาพระเว
อืม
ก่อนจะขึ้นกุฏิแล้วก็บอกว่า
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนในยูทูบ นะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยววันเนี้ย พระเวอยู่กับผมก่อนนะ
อืม
ท่องบทสวดนี้ด้วยกัน ผมจะให้พระเวท่องบทบทสวดเนี้ยจนกว่าจะได้เพราะตอนนี้พระเวบวชมาสามวันแล้วยังท่องบทอะไรไม่ได้เลย
ครับ อืม
พระเวก็เหมือนเดิมครับทางทางไม่พอใจแต่จะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้
อืม
ก็ทำกระฟัดกระเฟี้ยงแล้วก็เดินไปที่ที่หน้าพระพุทธรูปพร้อมกับกางหนังสือบทสวดแล้วก็วางใส่พื้นดังปึ้ง
ครับ
สนั่นเลย พระหนึ่งแกก็ไม่ปฏิกิริยา ต่อต้านใดๆครับเดินตามมาแล้วก็นำสวดตามปกติ พอสวดเสร็จปั๊บ ทางพระเวก็รีบหันหลังแล้วก็เดินขึ้นกุฏิไปเหมือนเดิม ทางพระหนึ่งแกก็ไม่ไม่ได้ตามไปบอกครับก็หันหลังแล้วเดินกลับกุฏิไป
ครับ
พอทางพระเวนะครับทำกิจวัตรตอนเย็นเสร็จอาบน้ำแต่งตัวเสร็จกำลังจะเข้านอน เขาบอกว่าจังหวะที่กำลังจะล้มตัวลงนอนนะครับ
อืม
โดนจากตอกตอกวะ
พระเวได้ยินเสียงคนเรียกครับ
เปรียบเทียบราคาผ่านเว็บของคุ้มค่านะครับแตกต่างกับเว็บอื่นแน่นอนที่ประกันที่หลากหลายที่นะครับแล้วก็เห็น
มีช่องบินว่ะมิตรการ สัตว์เอ้ย เท่ดิช่องบินไปแล้ว
My blood, you're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high.
คือว่าอะไรช่อโกงหลอกลวงอะ
Through the dark, let me take you past our satellites. You can see the world you've brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, da da, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't
โอ้ยโวยเอ้ย
What are you waiting for?
Love me love you you love me love me like you do โดนจากอะไรวะ
เมื่อกี้ไปที่ว่าเราพูดไอ้ไอ้ทุ่งลุงแบบ
ไม่
เกี่ยวไหม
ไม่แน่ใจเลยน่าจะโดนคำว่าไอ้มันพิมพ์คำว่าจอกจอกจอกไง มีจอกอะไรบ้างครับเราก็อาจจะพูดคำว่า จอกนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยหรอมั้ง เราน่าจะต้องใช้คำใหม่ มีของให้ครับอย่างงี้เหรอ
Touch me like you do, touch, touch me like you do.
เฮ้ย ไฟแทบมอดไอสัตว์ ตั้งใจจัดเลยอะเดือนเนี้ยควยอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรลุยต่อช่องมีเยอะ
อืม
ลุยต่อไม่รอแล้วนะ ไอยูแกอีโก สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ ชื่อช่องเท่ไหมฮะ ชื่อคองโคตรจ้าบใช่ ชื่อช่องแม่งอย่างปั่น สวัสดีครับคุณแซ่กั้งสวัสดีครับกูมาเลี้ยวฟีฟ่า กูมาเบียวฟีฟ่าคืออะไรวะ อ๋อฟรีไฟสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนิวตันสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับดีเจใบหยก เอ้ย ดีเจใบหนวด บิ๊กไบค์สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีนะจ๊ะ
เป็นคนผ่านดีอยู่แล้ว
มาผ่านเด็กมาผ่านเด็ก ช่องช่องอีกช่องหนึ่งไงพี่ช่องหลักอีกช่องหนึ่งไง ที่ไม่ใช่ช่องที่ไม่ใช่ช่องทำขึ้นมาใหม่
อืม
ตอนนั้นมันมีช่องอะไรเกมรถกระโดดได้กับน้องปอมใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
นั่นแหละสองช่องนั้นแหละเปลี่ยนชื่อ
อ๋อ
แต่ไอเกมรถอะไปแล้วเมื่อกี้นะ
ติดโบ
อันนี้
ครับโบ
อันนี้ชื่อไอเด็กกบต้องรู้ไอเกมรถในตำนานเด็กกบต้องรู้จักชื่ออย่างปันนะชื่อช่อง เด็กกบ วาซาน
ตัวเลย
ใครชน
ตัวเลย
เน็ตไหนนี่
เอ้ย
เอ็ดเลยกูเอ็ดเลยกู
บัญชีของคุณไม่มีสิทธิ์การเข้าถึงเออโหช่องกูอะไรเนี่ย
เป็นไงแก
โอ้ย
ปิดอีกแล้วเหรอ
โวยเอ้ย
เออบางที
อีกแล้วเหรอ
ทีก็เกินไปติ๊กต็อก
เรียบร้อย ช่อง เจ๊งอีกแล้ว เฮ้ยคุณปีมนอนได้แล้ว มาแล้วลงสี่ทุ่มกว่าแล้วลืมดูเวลาเลย สงสัยต้องโทรไปรีเราเตอร์ว่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับมีคนยังอยู่ไหมยังมีคนผ่านอยู่ไหมครับทุกคน สวัสดีนะครับตอนนี้ช่องมีปัญหาอีกแล้วนะครับ
เกมไม่แจ้งเตือน
โอ้โหเรียบร้อยไว้เย้ เครียดอีกแล้วกู
ถ้าเกิดไม่กดเข้าไม่เกิดไม่กดเข้ามาดูมันก็ไม่แจ้งเตือนนะของพี่
ช่องปิดนะมันปิดมันปิดฟรีไปแล้วไม่มีคนผ่านแล้ว ต้องลองโทรไปรีเราเตอร์ เกิดอะไรกับฉันว่า Love me love you you love me love me love you you
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high
จริงๆมันไลฟ์ใน YouTube อย่างเดียวก็ไลฟ์ได้แต่ว่ามันไม่มีคนเมนคุย
missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go.
เป็นยัง
เฮ้ยมันมีคนผ่านอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เว้ย
ได้บ้าง เป็นทุเรียนแบบ
อย่าพูดเลยนะ
Staring at the bottom of your glass,
ค่ะคุณอยาก
make your dream last.
ดีละ
คือ
go so fast.
เขาเลยบอกแล้วเลยทุเรียน
ประมาณ
You see it when you close your eyes. Maybe one day
แล้วมีไปจุดดูแล้ว สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ โอ้โห จบแต่ละช็อต
when it's burning low. Only
ไม่มีคนผ่านแล้วพี่เบิร์ด สัตว์อยู่ช่องช็อตไปเลย
know you love her when you let her go.
ทีแรกห้าทีคนผ่านเกือบร้อยคน สัตว์ช็อตไปเลย
Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.
อืม อืม
Staring at the ceiling in the dark. Same old empty feeling in your heart. 'Cause love comes slow and it goes so fast.
Well, you see it when you fall asleep, and never to touch and never to keep, 'cause I love it too much and dive too deep.
เดี๋ยวบอมไปไอ้นี่แบมไปแจ้งรีเราเตอร์
Well, you only need the light when it's burning low.
แจ้ง รีไอดี
Only miss the sun when it starts to snow.
โอเค
Only know you love her when you let her go.
ไม่รู้มันรี auto ได้หรือเปล่าวะ
Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Oh, no. And you let her go. 'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow.
เราจะรีเราเตอร์ ยังไง
Only know you love her when you let her go. Only know you'll be high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.
บ้านก็
'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. And you let her go.
มันรียังไงวะ
มีคนดูสามคนแล้วเนี่ย
หรือว่าหรือว่าปล่อยไว้ก่อนดีวะ
ลองลองลองไปเลยเดียว
เนี่ยแต่ว่ามันเขียนว่าคำคำร้องเราไม่ได้อนุมัติอะ
Oh yeah, oh yeah. I tell you what you wanna hear. Leave my sunglasses on while I shed a tear.
คนนี้คือเหรอ
มีคนดู
คำร้องเราไม่ได้อนุมัติอะ
บังขึ้นไปดูนู่น บังไปช่วยกันเคาะใจบังจะได้อันนี้
I put my armor on, I'll show you that I am.
กูจะรีเราเตอร์ยังไงวะ มันทำยังไงวะ
Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today.
มาจากน้ำกินข้าวครับ
ดีครับ
Break down, only alone I will cry out loud. You'll never see what's hiding out, hiding out deep down. Yeah, yeah. I know I've heard that to let your feelings show is the only way to make friendships grow, but I'm too afraid now.